สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษแถลงข่าวงานเทศกาลดอกลำดวนบาน สืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแสดงแสงสีเสียงเรื่องอารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพฤกษ์เทศวนตอนรอยบรรพชนยิ่งใหญ่อลังการสวยงามตระการตาค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่โรงละครเธียเตอร์อาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ นายสำรวยเกตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยนายวิชิตไตรสรณกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประกาศิต อนุภาพแสนยากร อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ และนางนงเยาว์จิรันดร ผู้อำนวยการททท.สำนักงานสุรินทร์ศรีสะเกษ ได้ร่วมกันแถลงข่าวเทศกาลดอกลำดวนบาน สืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกันจัดขึ้น ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษโดยมีนายอภิศักดิ์แซ่จึง นายวิเชียรธีรเลิศพานิช และนายมานพันธ์อังคสกุลเกียรติ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ดอกเตอร์กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษ และนายชัยชนะพลาพงศ์รองนายกเทศบาลเมืองศรีสะเกษนำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและสื่อมวลชน ร่วมรับฟังการแถลงข่าวเป็นจำนวนมาก นายสำรวยเกตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปี ดอกลำดวน ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษกว่า หกหมื่น ต้น ภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษจะผลิดอกเบ่งบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมไปทั่วสวน จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้ไปชมความสวยงามของดอกลำดวน สีเหลืองอร่าม โดยในภาคกลางคืนขอเชิญชมฟรีการแสดงแสงสีเสียงเรื่องอารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพฤกษ์เทศวนตอนรอยบรรพชน ซึ่งจะมีการเริ่มซ้อมใหญ่ในเวลา สิบเก้านาฬิกา ในคืนวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก และเปิดการแสดงอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาโดยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงใหม่ให้เข้าถึงยุคสมัยของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ทั้งผู้แสดงการแต่งกายฉากการแสดงที่ยิ่งใหญ่สวยงามตระการตา ซึ่งตนได้สั่งไม่ให้จัดขายพาแลง เพราะว่าหากขายพาแลงแล้วประชาชนทั่วไปจะเข้าชมไม่ได้ เพราะว่าพาแลงจะเต็มพื้นที่ไปหมดปีนี้จึงเปิดให้ชมฟรี ส่วนอาหารจะมีจำหน่ายในราคาถูกเป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัด เช่น ขนมตดหมา ไก่ย่าง ส้มตำ ซุปหน่อไม้ แกงเห็ด เป็นต้น โดยจะมีการจัดเป็นสัดส่วนที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศในการชมการแสดงศรีพฤกษ์เทศวรในปีนี้ ด้านนายวิชิตไตรสรณกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าในภาคกลางวันจะมีกิจกรรมการแสดงประเพณีศิลปวัฒนธรรม วิถีชีวิตของชนสี่เผ่าประกอบด้วย ลาวเขมร กุยหรือสวยและเยอ เช่น การจำลองบ้านชนเผ่า การแสดงประเพณีศิลปวัฒนธรรม วิถีชีวิตของชนสี่เผ่า การแสดงนิทรรศการภาพวาดศิลปะ และการสาธิตการวาดภาพของศิลปินในท้องถิ่น การแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอต่างๆ กิจกรรมการถ่ายรูปติดสแตมป์ที่ระลึกโดยไปรษณีย์จังหวัดศรีสะเกษ กิจกรรมจำหน่ายอาหารพื้นเมือง การประกวดส้มตำลีลา การประกวดของดีจาก ยี่สิบสอง อำเภอในจังหวัด การประกวดหมอลำกลอน และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีอาหารที่ขึ้นชื่อ เช่นไก่ย่างไม้มะดันของเด่นศรีสะเกษ ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประกาศิต อนุภาพแสนยากร อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษกล่าวว่าในส่วนของราชภัฏเราได้รับมอบหมายเป็นตัวหลักในการจัดหานักแสดงเขียนบทการแสดงแสงสีเสียงสีพฤกษ์เทศวรตำนานการสร้างเมืองดอกลำดวน ซึ่งในปีนี้การแสดงจะมีชื่อเรื่องว่าอารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพฤกษ์เทศวรตอนรอยบรรพชน โดยการแสดงปีนี้จะยิ่งใหญ่อลังการเพื่อบอกเล่ากล่าวขานถึงประวัติศาสตร์โบราณของจังหวัดศรีสะเกษที่จะแสดงให้เห็นถึงอารยธรรมอันยิ่งใหญ่และประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าที่เคยเจริญรุ่งเรืองมานับ หนึ่งพัน ปี และวีรกรรมของบรรพชนคนศรีสะเกษที่เคยร่วมสร้างบ้านแปลงเมืองร่วมกับกษัตริย์ขอมโบราณ โดยเฉพาะพระเจ้าชัยวรมันที่สอง พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง และพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด จนเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏในจารึกและเป็นอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ที่เชื่อมโยงความเป็นเมืองศรีสะเกษจากอดีตถึงปัจจุบัน จึงอยากจะขอเชิญชวนประชาชนชาวศรีสะเกษชาวไทยทั่วประเทศ และนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมงานและชมการแสดงแสงสีเสียงในงานเทศกาลดอกลำดวนบาน สืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง มีนาคม ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ รับประกันความสุขสนุกไปกับพวกเราชาวศรีสะเกษค่ะ